ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนอีกเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ หลังจาก หยุดตรุษจีนครับ <laughs> เมื่อกี้ที่ผมผ่านมาเป็น หนองโพครับ แถวบ้านโป่งครับ ตรงนี้ข้างหน้าก็เป็นแยกบางแพครับ ผมจะขึ้นสะพานครับ เป็นบรรยากาศของถนน เพชรเกษมหมายเลขสี่ครับ มุ่งหน้าไปทางราชบุรีครับ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามแยกบางแพครับ คือถ้า เบี่ยงซ้ายไปก็จะไป เลี้ยวซ้ายไปทางบางแคบางบางแพครับ <laughs> พูดผิดพูดถูกครับ เลี้ยวขวาก็จะไปทาง โพธารามครับ แต่ตรงไปก็จะไป ทางราชบุรีเพชรบุรีครับบนถนนหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมครับ อยู่บนถนนเพชรเกษมครับ พอ เลยแยกบางแพมาหน่อยก็ฝั่ง ขวามือครับ ก็จะเป็น ศูนย์ไปรษณีย์ราชบุรีครับ น่าจะเพิ่งจะเปิดใหม่ครับ เพราะว่าอาคารยังใหม่ๆครับ แถวนี้น่าจะเป็นบ้านสิงห์ครับ ตำบลบ้านสิงห์ เนื้อต้มบ้านสิงห์ครับแถวนี้ครับ <laughs> แถวนี้ร้านขายตุ๊กตาก็จะเยอะครับ ตรงไปราชบุรี ขับรถไปโพธารามครับ สำเพ็งโพธาราม ตรงนี้แยกโพธารามครับ บนถนนเพชรเกษมที่จะมุ่งหน้าไปทาง ราชบุรีครับ นานๆผ่านมาทีก็จะ แปลกๆตาอยู่ครับ ยังอยู่ในเขตของอำเภอโพธารามอยู่ครับ ตอนนี้อยู่บนถนนเพชรเกษมครับ ก็ สำหรับปีนี้ก็เป็น ครั้งแรกครับที่ผมได้ผ่านมาถนนเส้นนี้ครับ ถนน เพชรเกษมที่จะมุ่งหน้าไปทาง ราชบุรีครับ ตลาดเจ็ดเสมียน เลี้ยว ขวาไป สามกิโลครับ ตรงแยกตรงนี้ครับ แยกเจ็ดเสมียนครับตรงนี้ ราชบุรีเป็นเมืองโอ่งครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี โลงปั้นโอ่ง ใหญ่ๆเยอะแยะครับ เมื่อกี้ก็เห็นป้าย โลงปั้นโอ่งรัตนโกสินทร์ครับ <laughs> สำนักงานขนส่ง จังหวัดราชบุรีก็อยู่ตรงขวามือฝั่งนู้นครับ ตรงข้ามสะพานลอยครับ โดยปกติแล้วพอถึงสำนักงานขนส่งจังหวัด ราชบุรีก็ รู้สึกว่าจะเข้าสู่เขตตัวเมืองราชบุรีแล้วครับ ใกล้แล้วครับ <laughs> นี่ครับบริเวณใกล้ๆเข้าสู่ตัว เมืองโอ่งครับ <laughs> ตัวเมืองราชบุรีครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่เป็นทางผ่านครับสำหรับ คนที่จะเดินทางลงสู่ภาคใต้ครับ ที่ใช้ ถนนเพชรเกษม หมายเลขสี่เส้นนี้ครับ ราชบุรี เอฟ ซี โลงโอ่งรัตนโกสินทร์รัตนโกสินทร์หนึ่งครับอยู่ตรงนี้ครับ ข้างหน้าก็เป็นป้าย ตรงไปราชบุรีหมายเลขสี่แล้วก็มี เบี่ยง เบี่ยงซ้ายครับน่าจะเป็นทางเลี่ยงเมืองครับที่จะ ไปเพชรบุรีครับ ถนนเลี่ยงเมืองครับ ราชบุรีก็ดีครับเขามีถนนเลี่ยงเมืองแล้วก็ มีเส้นทางให้เลือกหลายเส้นทางครับ <laughs> ผมก็จะตรงไปเส้นเดิมครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าก็เป็นสะพานครับสะพานข้ามแม่น้ำ น่าจะเป็นแม่น้ำแม่กลองครับ สำหรับใครที่ อ่าไม่ใช่สิครับ เป็นสะพาน ข้ามทางรถไฟครับ <laughs> สำหรับใครที่ ผ่านบ่อยๆก็จะ ชินครับ แต่ว่า ผมนานๆมาทีก็จะงงๆอยู่ครับ แปลกๆตาอยู่ครับ เพราะว่า แต่ละ ที่มันก็จะมีอะไรก่อสร้างเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็แยก ตรงบิ๊กซีนี่ครับ แยก ซ้ายไปก็เข้าเมืองราชบุรีครับ นี่ครับทางรถไฟครับ พอลงจากสะพานข้ามทางรถไฟไปแล้วก็จะเจออีกหนึ่งสะพานครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำครับ ข้ามแม่น้ำ แม่น้ำแม่กลองครับ <laughs> นี่ครับแม่น้ำแม่กลองครับ ผ่านตัวเมืองราชบุรีครับ ตรง จากสะพานลงมาก็ ตรงไปเพชรบุรีหมายเลขสี่ เบี่ยงซ้ายก็หมายเลขสี่เหมือนกันครับแต่ว่าเข้าเมืองราชบุรีรู้สึกว่า เมืองราชบุรีก็จะมีสะพานข้ามแยกเยอะครับช่วงนี้ ซึ่งแต่ก่อนถนนเส้นนี้ ผมเคยผ่านมามันก็จะเป็น สี่แยกไฟแดง เยอะเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นสะพานหมดแล้วครับ นี่ครับ เราก็ขึ้นสะพานอย่างเดียวครับตรงนี้น่าจะเป็นแยก เขาเรียกแยกอะไรแยกนิสสันนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปทางจอมบึงครับ ตรงข้างล่างนี่ครับแต่ว่า ผมก็อยู่ข้างบนครับ ตรงข้ามสะพานไปเรื่อยๆครับ บันทึกเส้นทางของผมวันนี้ก็เป็นบรรยากาศของถนนเพชรเกษม ในช่วงของจังหวัด ราชบุรีครับ เป็นบรรยากาศของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ครับ ข้างหน้าก็เป็นแยกอีกแล้วครับ <laughs> ก็มีสะพานข้ามอีกเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ไม่รู้แยกอะไรครับ นี่ครับขึ้นสะพาน ข้ามมาอย่างเดียวครับ ข้างหน้าก็จะมองเห็นเป็นเหมือนภูเขาครับเนินเขาครับ <laughs> ผมก็จะตรงไปเรื่อยๆครับ โอ้ ปากท่อ เพชรบุรี ตรงไปครับชิดซ้ายก็ เข้าตัวราชบุรีครับ ผมข้าม สะพานข้ามแยกมาแล้ว สองสะพานครับนี่เป็นสะพานที่สามครับ ผมจะเบี่ยงซ้ายครับเพื่อที่จะ เลี้ยวขวาไปทาง อำเภอสวนผึ้งครับ ตรงนี้ เป็นแยกอะไรเดี๋ยวต้องดูป้ายครับ ไปทางอำเภอบ้านคาครับ อำเภอสวนผึ้งอำเภออำเภอสวนผึ้งอำเภอบ้านคาครับ แยกคลองไผ่ครับตรงนี้ เฮ้ย <laughs> แยก แยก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  แยกห้วยไผ่ครับอือหือ คลองกับห้วยครับ ไม่เหมือนกันเลยครับ <laughs> เป็นแยกห้วยไผ่ครับ ผมจะเลี้ยวขวาไป ตรงแยก ห้วยไผ่ครับไปทางอบ้านคาทางอสวนผึ้งครับ มีสะพานข้ามแยกเยอะๆก็ดีครับสะดวกสบายครับ รถที่วิ่งทางตรงก็ไม่ต้องมา รอติดสัญญาณไฟแดงครับก็วิ่งข้ามหัวชาวบ้านไปเลยครับ <laughs> ส่วนรถที่จะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เสียเวลา ลงสะพานมา จอดรอสัญญาณไฟข้างล่าง แต่ก็ไม่นานครับเพราะว่าปริมาณรถมันก็จะ น้อยลงครับ เส้นทางตรงนี้ไปทางอำเภอสวนผึ้งอำเภอบ้านคาก็กำลัง ปรับปรุง ถนนครับทางฝั่งขวามือครับ ผมเพิ่งจะเลี้ยว มาจากแยก ห้วยไผ่ครับจะเรียกผิดอยู่เรียกครับ <laughs> คลองไผ่อยู่น่าจะอยู่แถวโคราชครับ นี่ห้วยไผ่ครับราชบุรีครับ ประกันสังคมจังหวัดราชบุรีก็อยู่ทางนี้ครับมาทาง สวนผึ้งนี่ครับ ก็ยังเป็นบรรยากาศของถนนอยู่ในเขต ตัวเมืองจังหวัดราชบุรีครับ ซึ่งผมมุ่งหน้ามาทาง อำเภอสวนผึ้งครับ อำเภอบ้านคาครับ แต่นี่เป็นเขตชุมชนครับรถก็จะเยอะซะหน่อยครับแล้วก็ แยกไฟแดงก็จะเยอะก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับ ขับรถ บนถนนครับก็อย่าให้วิญญาณ นักแข่งเข้ามาสิงครับก็ ขับไปเรื่อยๆด้วยความระมัดระวังครับ เคารพกฎจราจรครับในเขตชุมชนก็ขับด้วยความระมัดระวังครับใช้ความเร็ว ให้เหมาะสมครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็ เพื่อนร่วมทาง น้ำตกเก้าชั้น บรรยากาศถนนครับที่จะไป ทาง อำเภอสวนผึ้งครับ ดวงดีการค้า กองพันพัฒนาที่หนึ่งค่ายศรีสุริยวงศ์ ก็เป็นถนนฝั่งละสองเลนครับมีเกาะกลางถนนครับเป็นถนนลาดยางมะตอยครับถนนเส้นนี้ ที่จะมุ่งหน้าไปทางอำเภอสวนผึ้งอำเภอบ้านคาครับ ส่วนหมายเลขถนนก็ <laughs> ไม่ได้ดูครับไม่ได้ดูป้ายครับ ก็เรียกว่าเป็นถนนที่จะมุ่งหน้าไปทางอำเภอสวนผึ้งครับ จากราชบุรีครับ ก็พาชมบรรยากาศตามสองข้างทางไปเรื่อยๆตามสไตล์ของผมครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนครับ เป็นวงเวียนวัดทุ่งหญ้าโค้งบาง ผมก็จะ ตรงไปครับ ไม่ซ้ายไม่ขวาครับ ก็วิ่ง ข้ามวงเวียนไปเลยครับ <laughs> น่าจะเป็นคลองครับข้างล่างครับ แถวนี้ก็น่าจะเป็นถนนที่มุ่งหน้าไปสู่ทางทิศตะวันตกของประเทศไทยครับ <laughs> ถ้าขับไปเรื่อยๆ ไปไม่หยุดครับก็อาจจะไปทะลุถึงพม่าได้ครับ ถ้ามาแถวนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ ผมไม่ค่อยได้ผ่านมาบ่อยครับนานๆมาทีก็จะรู้สึก ตื่นตาตื่นใจครับแล้วก็แปลกตา ไปบ้างครับ แต่สำหรับคนที่ ใช้เป็นประจำก็คงจะชินชาครับก็คงจะเฉยๆครับ แต่ทุกวันนี้ก็ สะดวกสบายครับไม่ต้อง กังวลอะไรมากมายครับเพราะว่าจะเดินทางไปไหน ถึงเราจะไม่ค่อยชินหรือว่าไม่ค่อยรู้เส้นทางก็แค่ ศึกษาบนแผนที่ครับแผนที่ก็ไม่ต้อง มีแผ่นกระดาษเอามากางเหมือนสมัยโบราณครับ ไม่ต้องมีเข็มทิศอะไรครับทุกวันนี้ก็ใช้ จี พี เอส ครับ <laughs> บนสมาร์ทโฟนหรือว่าตาม เครื่องนำทางครับมีเยอะแยะครับ ตรงนี้วัดห้วยไผ่ครับ วัดหนองหลวง ก็เป็นถนน ไม่มีเกาะกลางถนนครับเป็นถนน ลาดยางมะตอยครับฝั่งละ สองเลนครับ การจราจรก็ ไม่หนาแน่นครับก็ถือว่าเป็นเขต นอกเมืองครับเป็นชานเมืองครับของ จังหวัดราชบุรีครับ แถวห้วยไผ่ครับแถวนี้ครับ แถวนี้โค้งเยอะครับโค้งกว้างๆครับ <laughs> ก็ต้องระมัดระวังครับขับเพลินๆอาจจะ เลยโค้งครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับสวัสดีครับ